สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ พิมพัฒนายังมีการสั่งต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะยกระดับผลิตเสริมราคาอ้อย อัดสินเชื่อดอกเบี้ยรัฐบาลช่วย สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดการเผาอ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การยกระดับผลิตเสริมราคาอ้อยนะคะ ซึ่งพิมพัตตาระบุด้วยนะคะว่านอกจากนี้สอนนะคะ จะกระตุ้นชาวสวนก็คือชาวไร่อ้อยตัดอ้อยคุณภาพดี เป็นการจูงใจให้เพิ่มรายได้แทนการเผาการเผานั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้อ้อยมีคุณภาพลดลง ซึ่งโดยปัจจุบันสอนได้นำตัวเลขปัจจัยต่างๆมาคิดคำนวณราคาอ้อยในประเทศสำหรับฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด หากราคาน้ำตาลตลาดโลกยังคงอยู่ในระดับที่ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งจะส่งผลให้ราคาอ้อยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันอ้อย ซึ่งมีการลดลงนะคะ สิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับฤดูการผลิตปีที่ผ่านมาที่มีราคาอ้อยสูงสุดนะคะ เป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ องค์ประกอบในการคำนวณราคาอ้อยในประเทศยังคงมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งในฤดูการผลิตที่จะถึงนี้ สอนมีแนวโน้มนะคะ แนวทางเพื่อที่จะยกระดับประสิทธิภาพ การผลิตทั้งในส่วนของชาวไร่อ้อยเองและก็โรงงานน้ำตาลค่ะ เพิ่มสัดส่วนอ้อยลด อ้อยสดเพื่อที่จะคุณภาพดีเข้าหีบนะคะ โดยการหักเงินเพิ่มสำหรับ ชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยไม่ได้คุณภาพ ก็อย่างเช่นอ้อยไฟไหม้นะคะ อ้อยยอดยาว อ้อยที่มีกาบใบ และอ้อยที่มีสิ่งปนเปื้อนค่ะ สำหรับโรงงานนั้นได้มีประกาศนะคะ คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกำหนดว่าโรงงานจะต้องมีมาตรฐานด้านประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ได้กำหนดให้มีการผลิตน้ำตาลทรายระดับตั้งแต่ เก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ น้ำตาลต่อตันอ้อยขึ้นไปค่ะ และก็ น้ำตาลนะคะ ต่อตันอ้อยติดต่อกัน สอง ฤดูการผลิตนั่นเองให้คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกำหนดนะคะ ให้แยกโรงงานนั้นเป็นเขตคำนวณราคาอ้อยเพียงโรงงานในฤดูกาลถัดไปนั่นเองค่ะ เมื่อโรงงานนั้นผลิตน้ำตาลทรายที่ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้วนะคะ ให้โรงงานนั้นกลับมารวมกับเขตคำนวณราคาอ้อยเดิมในฤดูการผลิตถัดไป ซึ่งการที่ชาวไร่อ้อยมีผลผลิตอ้อยที่ดี โรงงานน้ำตาลนะคะ ได้คุณภาพ จะส่งผลดีต่อภาพรวมของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทย และยังช่วยผลักดันราคาอ้อยในประเทศให้สูงขึ้นในอนาคตด้วยค่ะต่อมานะคะเป็นการอัดสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ รัฐบาลช่วย สามเเปอร์เซ็นต์ ก็นอกจากนี้ชาวไร่อ้อยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ เพื่อที่ผลิตอ้อยได้นะคะ โดยอาจจะเป็นทั้งเงินทุนของตนเอง แล้วก็เงินทุนจากการส่งเสริมของโรงงานน้ำตาล และเงินทุนระบบเงินกู้ โดยเฉพาะแหล่งเงินทุนจากธนาคารของรัฐ ก็คือธนาคารธกส ทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยมีเงินทุน เพียงพอสำหรับการจัดการปัญหา แล้วก็ จัดหาปัจจัยการผลิตมาบำรุงรักษาอ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันสอนมีโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำ แล้วก็ซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรในไร่อ้อย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยและแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะหมดอายุในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ โดยสอนนะคะจะดำเนินการพิจารณาขอขยายโครงการอีกเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ซึ่งมีกรอบวงเงินปีละ สองพัน ล้านบาท รวม สาม ปี เป็นเงิน หกพัน ล้านบาทค่ะ กรณีที่ใช้วงเงินในแต่ละปีไม่หมดสามารถนำไปทบใช้ในปีถัดไปได้ สำหรับอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ก็คือ หกจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนที่รัฐจะชดเชยก็คือดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังต้องหารือกันอีกครั้งอย่างไรก็ตาม จะพยายามให้ชาวไร่อ้อยรับภาระเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมค่ะ หากโครงการได้รับการอนุมัติแล้วจะชงเรื่องเข้าครม.ต่อไป สำหรับโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีวงเงินกู้ของธนาคารธกส ปีละ สองพัน ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ หกบาทจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ชาวไร่อ้อยจ่ายดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลชดเชยอีก สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และธกส.รับภาระส่วนที่เหลือก็คือ หนึ่งบาทจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจุบันปล่อยสินเชื่อไปแล้ว เจ็ดร้อยหก รายนะคะ รวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งขณะเดียวกัน สอนยังส่งเสริมให้มีการนำใบและก็ยอดอ้อยไปผลิตไฟฟ้าชีวมวล เพื่อเสริมสร้างรายได้เพิ่ม ข้อมูลตั้งแต่เดือนตุลาคม หกหก ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีใบอ้อยเข้าระบบผลิตไฟฟ้าถึง หนึ่ง ล้านตันนะคะ ผลิตไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยสิบสอง เมกะวัตต์ โดยมีการรับซื้อใบอ้อยราคา แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อตัน มูลค่าใบอ้อยขายนะคะ เก้าร้อย เก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยอีกทางหนึ่ง สำหรับมาตรการทั้งหมดที่พูดมานะคะ มีเป้าหมายเพื่อที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาอ้อย และอีกทั้งนะคะ ทางยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย ทำให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทยมั่นคงและยั่งยืนค่ะ